อาทิตย์นี้พิมวาจะมาทำ What I Eat in a week หุ่นดีแบบไม่เคร่งนะ
มากับดีว่ากลับมาจากเกาหลีแล้ว
เป็นคนไทยแล้วค่ะ
มานี่เลย อืมกรอบมากโอ้อร่อยมาก ไม่ได้เล่นเวทมานานมากเยี่ย
But I'm
ภูมิใจในตัวเองมาก
emptiness. Won't you tell me where the magic's gone?
Hello ทุกคน welcome back นะคะ vlog ในรอบล้านปี อาทิตย์นี้พิมวาจะมาทำ what I eat in a week หุ่นดีแบบไม่เคร่งนะ คือช่วงนี้พิมวาอยู่ในช่วงแบบเออ maintain weight นะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบเคร่งกับการแบบอุ้ยบิวกล้ามเนื้อหรือว่า peak เหมือนเดิมแล้วนะ เอออยากจะแบบใช้ชีวิตให้มัน balance ขึ้น แล้วก็เครียดน้อยลงเนื่องจากช่วงนี้งานเยอะด้วยนะคะ แล้วก็เจอเพื่อนเยอะแบบกิจกรรมในชีวิตมันเยอะ ก็เลยอยากให้มันแบบเออ flexible แล้วก็ balance ขึ้นมานิดนึง ก็เลยอยากจะแบบมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าช่วงนี้ทำอะไรบ้าง วันนี้พิมวาอยากกินอะไรเบาๆตอนเช้านะคะ เดี๋ยวจะทำอะไรง่ายๆก่อน วันนี้อยากกินอะไรที่มันแบบเป็นซุปๆหน่อยอะ่ะ เพราะว่าคอแห้งมากนะคะ ช่วงนี้แบบเจอเพื่อนเยอะเราเมาเยอะแล้วมันแบบเสียงแหบเลยอะ <laughs> เดี๋ยวจะทำแบบเป็น egg drop soup แบบง่ายๆนะ มันอันนี้มันเป็นแบบ chicken broth ที่แบบสำเร็จมาอยู่แล้ว ยี่ห้อนี้โอเคอยู่นะ มันเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยแล้วแบบโอเคอะเอาง่ายๆมันก็คือซุปไข่อะทุกคน คือ บีบีข้าวโพดค่ะ คือปกติมันต้องมีแบบแกงอะทุกคนแต่ว่าไม่มีนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะ ดี ไอ วาย มันจะรอดไหมเนี่ย คนเราเองก็ได้วะ จะเป็น feel feel นี้ เอาจริงมันเหมือนโจ๊กอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าพิมว่ามันอร่อยดีอะมันแบบ texture มันคล่องคอดีแล้วก็กินง่ายอะค่ะ ไม่ต้องมานั่งเคี้ยวเยอะ นี่มันจะแบบไข่มันจะฟูๆอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ ต้นหอมโรยนะคะ นี่ มันแบบหอมมากอะ อืม อืม อร่อย มันแบบไม่ได้หนักอะทุกคน แล้วมันคล่องคลอนะคะ feel แบบว่ากินซุป feel homey homey แม่ทำเองอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วพี่มาจะไปตลาดนะคะ ไปซื้อของมาทำทาโก้ดีจะทำทาโก้ Saturday ดีใจมาก เพราะว่าอยากกินของทอดมานานมากนะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้มัน healthy นะ Lunch time ก็เดี๋ยววันนี้จะทำทาโก้กุ้งทอดนะคะ เพราะว่าอยากกินมาก ไปกินมาในเมืองรู้สึกว่าแบบ oh my god ฉันอยากทำเองที่บ้านแบบให้มัน healthy ขึ้น แล้วก็เครื่องแน่นๆ แบบด้วยตัวเองอะไรเงี้ย มีหนึ่งทิปก่อนที่จะเริ่มทำคือปกติเห็นกล่องแบบนี้ไม่ต้องตกใจ คือพิมวาจะชอบหั่นนู่นหั่นนี่อ่ะเก็บไว้ในตู้เย็นนะ ถ้าเกิดว่าใครเอออยากให้มันอยู่นานๆหน่อยก็เอาไปแช่ช่อง freeze ก็ได้ถ้าไม่ค่อยได้ทำอาหารบ่อย แต่ว่าทำไว้แบบนี้มันก็จะทำให้เราทำอาหารได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วย แน่นอนจะทำของทอดต้องมีแป้งชุบทอดอร่อยๆใช่ไหมพิมวาขอแนะนำสปอนเซอร์ของวันนี้นะคะ อันนี้คือรสดีเมนูนะ อันนี้เป็นแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จแบบสูตรใหม่ของเขาที่ลดการอมน้ำมันลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดโซเดียมด้วย อันนี้คือนวัตกรรมใหม่ของเขานะคะ เกิดมาเพื่อคนที่ชอบกินของทอดแต่ว่ากังวลเรื่องสุขภาพนะ แบบฉัน
เออคือบางทีเวลาเรากินของทอดใช่ไหมบางทีเราจะกังวลว่ามันแบบเอออมน้ำมันเยอะหรือเปล่าหรือว่าบางทีการปรุงรสก็อาจจะทำให้สุขภาพเสียโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมอันนี้คือเขาดีไซน์มาเพื่อที่จะแบบใช้อันนี้ซองเดียวแล้วก็จบเลยนะคะอันนี้คือเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นสาย healthy นะคะแต่ว่าชอบกินของทอดแบบพิมวามันก็ช่วยแบบลดความกังวลทำให้เราแบบสบายใจขึ้นตอนเรากินของทอดนะวันนี้ที่พิมวาจะใช้เป็นรสต้นตำรับนะคะอันนี้มันจะแบบมีความแบบมีกระเทียมพริกไทยมีกลิ่นของรากผักชีนะคะก็จะแบบหอมๆช่วยเพิ่มอโรมาให้กุ้งทอดของเราเดี๋ยวเราจะมาทำ batter ก่อนนะคะพิมวาจะ ใส่แค่อันนี้อันเดียวเลยแล้วก็เดี๋ยวจะผสมน้ำเย็นนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะ แล้วก็เดี๋ยวจะคนทั้งหมดให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราจะเอากุ้งไปชุบกันนะคะหลังจากที่เราคนเป็นเนื้อเดียวสวยๆแล้ว ง่ายมาก กุ้งเสร็จแล้ว so easy นะคะลงหนึ่งสองสาม ว้าว อุ้ยสนุกอะไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นานอ่ะแล้วก็สะเด็ดน้ำมันออกก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาเอาบนกระดาษซับมันให้ดูว่ามันลดการอมน้ำมันขนาดไหนนะ อึสนี่หุย ทุกคนบ้าปะเนี่ยดูดิไม่ได้โมเมนะเดี๋ยวทำให้ดูอีกชิ้นแป๊บนึง เพิบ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  อุ้ยเวอร์เกินคุณนะตกใจว่าคือปกติอะพิมไม่ค่อยได้ทำของทอดเพราะว่าคือเวลาเราทอดลงมาแล้วมันจะเห็นในในแผ่นกระดาษเลยว่ามันเป็นแบบน้ำมันอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบอันนี้คือลดการอมน้ำมันจริงทุกคนคือมันแบบมันแทบจะไม่มีอะไรอยู่บนกระดาษเลยอะเออเดี๋ยวจะลองชิมเปล่าๆก่อนเพราะว่าอยากรู้ว่าแบบรสชาติเป็นยังไงนะแบบด้วยการที่ไม่ปรุงอะไรเลยอะ อืมกรอบมากโอ้โหกรอบมากอืมโอ้ของทอดมันอร่อยจริงๆ เอสมา กรอบอร่อยแล้วแบบครบรสมากคืออันเนี้ยพิมวาไม่ได้ปรุงกุ้งด้วยซ้ำทุกคนพิมวาแค่แบบเอากุ้งใส่เข้าไปในแป้งแล้วก็ชุบทอดเลยอร่อยมาก กรอบมากแล้วก็แบบหอมเครื่องเทศมากนะมีแบบกลิ่นผักชีเลยทั้งอย่างขอขอเพิ่มด้วยนะคะ <laughs> เพิ่มให้ลูกค้าด้วยค่ะแบบด้วยความชอบส่วนตัวคือพิมวาว้าวที่คิดอันนี้จริงๆมันเอาไปทอดทั้งผักแล้วก็เนื้อสัตว์ได้เลยคิดว่าน่าจะทอดพวกแบบฟักทองถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ยแบบอร่อยมากอะ I love พิมวาแนะนำมากนะคะใครอยากจะไปตามตามตอนนี้รสดีเมนูมีขายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศมี Big C Lotus และร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะหรือว่าใครขี้เกียจออกจากบ้านนะคะสั่งออนไลน์ก็ได้ Shopee Lazada ก็มีเช่นเดียวกันเดี๋ยวขึ้น description ไว้ให้นะคะเราจะมาประกอบร่างทาโก้ของเรานะคะพิมวาจะใช้เป็นแป้ง mini tortilla จริงๆแล้วมันจะมีแป้งพวกแบบ low carb แบบ sourdough tortilla อะไรเงี้ยทุกคนก็ไปเลือกเอาตามที่สะดวกแล้วกันแต่ว่าอยากจะให้มันน่ารักนะคะเอาไปย่างนะคะ มันอร่อยอะทำไปกินไปสรุปไม่เหลือกุ้งใส่ทาโก้ได้ที่แล้วก็เอาแป้งขึ้นมาวางบนจานนะคะแล้วกุ้งวางนะคะทุกคนใช้สองตัวก็ได้ คือว่าจะใส่หอมแดงนะคะทุกคน ว่าใส่มะเขือเทศ อะโวคาโดนะคะ พริกสด optional นะคะใครจะแบบไม่ชอบกินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้อะนี่คือผักชีโรยไปจ้านี่นะคะทุกคนก็วางมะนาวอย่างนี้แล้วเวลาเราจะกินเราค่อยบีบใส่เพราะว่าเห็นร้านเม็กซิกันเขาทำมันน่ารักดีเสร็จแล้วทาดา บีบมะนาวแล้วชิมกันจ้า ทาโก้ของพี่วา อืมอร่อยมากนี่มันคือสิ่งประดิษฐ์ ที่แบบภูมิใจมากอร่อยโคตร อืม โอ้ ฟินอะนานๆทีนะซึ่งพิมวาเป็นคนแบบเดี๋ยวนี้อะจะไม่ได้เคร่งเท่าแต่ก่อนแล้วรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อย sustainable แล้วก็จริงๆในมื้อหนึ่งพยายามจะให้แบบเออมันมีของทอดก็จริงแต่ว่ารอบๆอะมันจะมีผักมีอะไรที่แบบมีประโยชน์เยอะมากๆเช่นเดียวกันนะคะมาร่วมกับมื้อนี้เราก็แบบเน้นเพิ่มสารอาหารเพิ่มอะไรแล้วก็แบบไม่ได้เครียดเท่าแต่ก่อนแล้วมันทำให้การกินของเราแบบมีความสุขขึ้นเยอะมากโคตรอร่อยเลยเดี๋ยวว่าขอจัดการข้าวเที่ยงให้หมดนะคะด้วยความน่าจะเร็วเพราะว่าอร่อยมากแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีออกไปเจอเพื่อนนิดนึงแล้วก็ตอนเย็น <laughs> ติ่งท่านหนึ่งจะไปงาน Genshin Impact นะคะเพื่อนนัดเพื่อนไว้
มนุษย์ท่านหนึ่งผู้ติดเกมนะพิมว่าติดเกมมากช่วงนี้พิมว่าก็เลยออกมางาน Genshin Impact กับเพื่อนนะคะคือแบบนั่นแหละเป็นเด็กติดเกมอะเออคือข้าวเย็นก็เลยต้องกินข้างนอกนะคะเพราะว่ามางานแล้วแบบมันขี้เกียจกลับบ้านไปทำกับข้าวอะนะก็เลยกินเป็นซุกี้นะคะใส่หมูใส่ผักแบบโอ้ฟินมากนั่งคุยเรื่องเกมกับการกินแบบซุกี้ที่ฉันชอบกินที่สุด
เราจะทำโยเกิร์ต bowl เดี๋ยวจะใส่ cottage cheese เข้าไปด้วย ที่จริงช่วงเช้าอ่ะพยายามจะกินให้มันแบบมีโปรตีนหน่อย เพราะว่าสังเกตว่าเวลากิน carb อย่างเดียวอ่ะเรากินยาจิตเวชแล้วมันแบบ crash นิดนึงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะก็เลยเอิ่มพยายามให้มันมีโปรตีนนะคะ แต่ว่าเป็นคนชอบกินอาหารเช้าที่มันหวานๆก็เลยจะแบบใช้ประมาณนี้เฮ้ยอันนี้เป็นแบบกรีกโยเกิร์ตที่มันเป็นรสวานิลาอร่อยมาก less sugar ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ cottage cheese high protein นะคะ เข้าไปหนึ่งแมะ แปลกๆ แต่ว่าอร่อยดี <laughs> ชอบ Fruit of choice ของพิมวาวันนี้เป็น raspberry นะคะ ชอบกินมาก แล้วก็มีอันนี้เป็น New Discovery มันเป็นแบบซีเรียลนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น high protein แล้วก็ อร่อยมาก เป็นแบบโกโก้ มันจะเป็นแบบเนี้ย แล้วมันรสมาก มันอร่อยมาก <laughs> ก็ใส่ chia seed นิดหน่อย คือพยายามเน้นให้มันง่ายๆ เพราะว่าพอต้องกินยาเว้ย แล้วคือถ้าเกิดว่าคิดว่าข้าวเช้ามันจะต้องยาก แล้วมันก็จะเริ่มขี้เกียจ แล้วมันก็จะเริ่มขี้เกียจทำ แล้วมันก็จะแบบขี้เกียจกินอะไรเงี้ย คือมันดูเป็นอาหารที่ดู high carb เนาะ แต่ว่าจริงๆโปรตีนมันเยอะมาก พิมวาภูมิใจกับ combination นี้มาก มันอร่อยมาก อืม อร่อยมาก โดนเส้นมาก Last bite Little quick update เผื่อใครแบบงงว่าแบบกินยาอะไรวะ <laughs> คือก่อนหน้านี้ที่พิมวาแบบเป็น panic ใช่ไหมแบบประมาณชาติที่แล้วอะแบบประมาณปีที่แล้วอะไรเงี้ย คือก็ไปหาจิตแพทย์มาตลอด แล้วก็เพิ่งค้นพบว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นโรค panic นะคะ เป็นแบบ panic
จากโรคเครียดที่แบบมาจาก เอ ดี เอช ดี อีกทีนึง เอ ดี เอช ดี มันคือที่พิมวาเป็นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเอานะ เพราะว่าฉันคงอธิบายได้ไม่ดีเท่าช่อง YouTube ต่างๆ แต่ว่าเอิ่มโรค เอ ดี เอช ดี หรือสมาธิสั้นอะมันแบบทำให้พิมวาไม่ไม่โฟกัสงานไม่ค่อยได้หรือแบบอะไรประมาณเนี้ยทุกคนช่วงเนี้ยก็เลยหมอก็เลยให้ยา เอ ดี เอช ดี มากินตอนเช้านะคะ ต้องกินตอนเช้า หลังจากนั้นแบบจะทำงานอะไรหรือ whatever อะมันก็จะช่วยให้เราแบบสามารถที่จะเฮ้อเป็นคนปกติได้ดีขึ้นนะนะ นอกจากที่กินข้าวและกินยาแล้วก็คือจะพยายาม journal ทุกเช้า เพราะว่ามันช่วยเยอะมากกับเรื่องแบบในหัวอะคือบางทีมันย้ำคิดย้ำทำแล้วก็มีความแบบกังวล แล้วก็นู่นนี่นั่นแบบตีกันในหัว แล้วก็มีอารมณ์ที่ process ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยจะพยายามแบบมา journal ตอนเช้า มันจะได้จัดระเบียบความคิดตัวเองได้ดี แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตทั้งวันนี้โดยที่แบบไม่มีเรื่องกังวลติดหัวขนาดนั้นอะเออ
Hello วามาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ย มีคนเดินเขินจัง วันนี้พิมวามาเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าสมายกับดีว่ากลับมาจากเกาหลีแล้ว
เป็นคนไทยแล้วค่ะไทยแล้วค่ะ
มานี่เลยถ้าเกิดใครแบบจำ vlog ที่เกาหลีได้อะก็คือเป็นเพื่อนๆพิมวาที่แบบอยู่ที่เกาหลีแบบถ่ายด้วยกันมาเป็นปีนะคะ วันนี้กลับมาแล้วก็เลยจะพาเด็กๆทั้งท่านทั้งสองท่านนะคะ เที่ยวเที่ยวเมืองเก่าซะหน่อย เออชีสองคนนี้เป็นเศรษฐีต่างจังหวัดนะ
เศรษฐี
<laughs> เศรษฐีจังหวัดอะไร
เกินร้อยค่ะ
เป็นเศรษฐีร้อยเอ็ดค่ะอันนี้เป็นเศรษฐีพิษโลกนะคะ ก็ ก็เลยเดี๋ยวนี้พาเที่ยวกรุงเทพไปหนึ่งค่ะ
สาธุสาธุ เศรษฐีจริงไม่ไม่รู้ แต่คนร้อยเอ็ดจริง
ชูสองนิ้วสิคะสมา เย้ หลังๆมานี้นอกจากไม่เครียดกับการกินเท่าเดิมก็คือเวลาออกจากบ้านพิมวาก็ไม่ได้แบบประสาทแดกเท่าเดิมแล้วเรื่องการกินอะคือเวลาพิมวาแบบไปข้างนอกพิมวาก็จะหา option ที่รู้สึกว่าเป็น whole food แล้วก็อาหารที่แบบธรรมชาติประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นคือถ้าเกิดว่าจะเลือกอะพิมวาจะเลือกเมนูที่ผักเยอะๆแล้วก็ยังเป็นคนชอบกินโปรตีนอยู่เพราะฉะนั้นก็จะเลือกแบบพวกเนื้อย่างพวกอะไรเงี้ย <laughs> เกลี้ยงเกลี้ยงทั้งโต๊ะเลย แล้วก็สมมติเพื่อนสั่งอะไรมาแล้วเราอยากชิมอยากกินพอก็ไม่ได้ซีเรียสอะก็กินไปเถอะแต่ว่าแบบในอาทิตย์อะพอก็จะ balance balance ให้มันโอเค healthy ประมาณแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะได้ยังสุขภาพดีอยู่นะคะ วันนี้เหมือนมาตะลุยคาเฟ่ทรงวาดอะ <laughs> ก็คือร้านที่สามของวันนะคะ สั่งกาแฟกินกัน
น้ำหนักไม่ขึ้นไม่หยุด
จ้ะ
เฮ้ย
แล้วก็แบบเหมือนพอเราไม่ได้มา obsess เรื่องอาหารขนาดนั้นอะมันทำให้เวลาเราอยู่กับเพื่อนอะมันได้ enjoy moment นั้นจริงๆด้วยมากกว่าที่จะมากังวลว่าเฮ้ยกินอันนู้นอ้วนปะวะอันนี้อ้วนปะวะมันแบบมันได้อยู่กับเพื่อนจริงๆแล้วมันได้ enjoy moment นั้นจริงๆอะ นอกจากตะลุยพาเพื่อนกินแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเดินเยอะมากคือไปมาพาเพื่อนมาเที่ยวแถวฝั่งธนก็คือเดินฉ่ำเลยอะแบบ feel แถวแถวแบบรอบๆเยาวราชอะไรเงี้ยนานๆทีคือแบบออกมาเที่ยวกรุงเทพก็สนุกดีเหมือนกันนะวันนี้แบบอากาศดีด้วยหนาวๆนิดนึงแต่ว่าคือฝุ่นแอบเยอะนะคะทุกคนเป็นอีกหนึ่งวันที่รู้สึกว่าแบบเออได้ enjoy ชีวิตตัวเองแล้วแบบได้ออกไปใช้ชีวิตจริงๆอะ happy มาก
ยาโฮ Good morning ค่ะทุกคนเช้ามากแต่ว่าวันนี้จะต้องไปนครปฐมนะคะเพราะว่าที่บ้านพิมวาเขาแบบเหมือนรวมญาติกันแบบจัดเลี้ยงปีใหม่อะไรประมาณเนี้ยเออก็เลยเดี๋ยวจะขับรถไปนครปฐมแล้วก็ <clears throat> พิมวาเอาชามากินตอนเช้ามันเป็นแบบชาสมุนไพรโตรโคดนะคะวันนี้ตื่นมายังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อวานก็กินเย็นอยู่เดี๋ยวไปกินทีเดียวที่บ้านที่นครปฐมเลย แล้วทุกคนอันนี้คือบ้านนครปฐมพิมวานะคะ ทาดาวันนี้วันรวมญาตินะคะก็เลยมีแบบจัดโต๊ะเล็กน้อยน่าจะเป็นแบบอาหารไทยเพราะบ้านพิมวาแบบไทยแท้สุดๆนะนี่นี่พ่อนะคะพ่อหน้าเหมือนเดิม
สวัสดีครับ เป็นขนมจีนน้ำพริก นี่น้ำพริกลงเรือ อ่าอันนี้เป็นผักของน้ำพริกลงเรือ
มีความ healthy มาก
ผักต้มบอกแล้วบ้านฉัน healthy
เม็ดมะม่วง กุ้งทอดซอสมะขาม
อันนี้คือข้าวเหนียวปิ้งนะคะของดังนครปฐม ของโปรดพิมวา <laughs> Welcome to my kitchen จริงๆแล้วหลายๆทีเวลามางานแบบสังสรรค์ที่บ้านอะไรเงี้ยมันก็จะเลือกอะไรไม่ค่อยได้แต่ว่าไม่ค่อยซีเรียสนะเพราะว่าเดี๋ยวแบบไปเติมมื้ออื่นเอาแล้วก็แบบนานๆทีจะได้กินอาหารที่บ้านนะคะชวาบ อืมอร่อย ข้าวเที่ยงกินข้าวเช้าแล้วกินข้าวเที่ยงต่อเลยคือเออมากินซูชิอีกแล้วนะคะทุกรอบที่มานครปฐมก็คือเหมือนกินร้านเดิมๆอ่ะทุกคนสำหรับคนที่ไม่เคยดูนะคะนี่คือร้านโปรดพิมวาคือมันเป็นร้านแบบอาหารญี่ปุ่นที่แบบปลาดิบแบบโคตรอร่อยนะคะแบบอร่อยกว่าในกรุงเทพอีกอะ
เตรียมมาเชโทโรโล
อืม วันนี้จะกลับไปกรุงเทพแล้วก็เดี๋ยวกลับไปยิมนะคะเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากทุกคน กำลังจะกลับบ้านแล้วแบบบ้านตัวเองอะ <laughs> นี่แม่แม่เซฮายเร็ว
อันนี้คือ
Hi แม่และสมุนของเขา
ชื่ออะไรบ้าง
อันนี้คือเกาลัดพี่ทู อันนี้คือปลาทูปลาทูและเกาลัด เกาลัด งำ
กินไปแล้ว
<laughs>
กินไปแล้ว
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะพิมวาจะทำข้าวเย็นก่อนออกกำลังกายแต่ว่าขออวดหน่อย น่ารักไหมคือแบบมันพิมวามีคุณย่าหลายคนมากแต่แบบหนึ่งในย่าที่บ้านคือเขาแบบทำเองแล้วเขามาแจกญาติทุกคนแบบหลายอันมากปากข้างหลังด้วยน่ารักมากเนื่องจากวันนี้กินไปเยอะมากนะคะตอนเย็นเลยว่าจะทำอะไรที่แบบไม่ได้แบบหนักท้องขนาดนั้นเดี๋ยวจะกินซุปไก่นะคะแต่ว่าวันนี้มีความฟิวชั่นมีความอยากจะกินให้มันเหมือนต้มยำนิดนึงแต่ว่าอยากจะให้มันมีความญี่ปุ่นแล้วก็ไทยไปด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวจะมั่วๆดูนะเราไม่ได้แจกสูตรเราทำตามใจฉันวันนี้มีแบบพวกนี้ที่หั่นไว้อยู่แล้วแบบพริกกับหอมแดงอะแต่เดี๋ยวนี้ใส่ที่หลังมีแครอทกับหอมหอมใหญ่แล้วก็รากผักชีเดี๋ยวจะใช้ไก่แล้วก็สิ่งนี้คือผงดาชิที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะแต่มันมีเกลืออยู่ข้างในด้วยอะน่าจะใส่แบบไม่เยอะจริงๆมันเป็นกลิ่นเหมือนแบบปลาแห้งอะทุกคนอืม
มันน่าจะแบบเริ่มงวดๆแล้วประมาณสิบห้านาทีพอจะใส่ไก่เข้าไปช่วยเอาไก่ขึ้นมาเดี๋ยวจะฉีกมันออกจากกระดูกทั้งหมดนะแล้วเดี๋ยวเอากระดูกไปต้มต่อก็เดี๋ยวจะใส่หอมแดงช่วยก็ผักชีนะคะพริกนิดหน่อยเป็นสีสันช่วยซุปจากธรรมชาติก็บีบมะนาวเยี่ยภูมิใจในตัวเองมากจะเรียกว่ามันเป็นซุปไก่ฉีกได้ป่าวะมันก็น่าจะได้ป่ะชิมซุปก่อนอืมอร่อยนะเนี่ยมันไม่เหมือนต้มยำอ่ะมันเหมือนเป็น feel แบบซุปไก่ที่แบบ feel homey homey แต่มันแซ่บขึ้นมานิดนึงอืมอืมพอต้มแบบนี้แล้วอร่อยมากอ่ะเพราะว่ามัน work มากทุกคนลองไปทำกันดูมันอาจจะฟังดูแปลกๆแต่ว่ามัน work แล้วแบบโปรตีนมันเยอะด้วยอ่ะสะโพกไก่นะคะโอ้ยอร่อยว่ะเดี๋ยวกินให้หมดแล้วก็ขอพักท้องแป๊บนึงเดี๋ยวไปออกกำลังกายกันทาดาคลิปของวันนี้นะคะ growing อันนี้เป็น full body นะคะเป็นแบบของคุณ growing ananas ซึ่งเขาแบบใช้ weight ด้วยนะพี่ว่าไม่ได้เล่น weight มานานมากทุกคนก่อนหน้านี้คือแบบเล่นพิลาทิสเล่นแบบอะไรที่มันดูเป็นแบบโยคะอะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนี้คือเออตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมารู้สึกว่าไม่ค่อยได้เล่นอะไรหนักๆเท่าไหร่นะคะนี่จะเป็นครั้งแรกดูจะรอดไหม My God เฮ้ยมีแรงเลยเย้เสร็จแล้วออกกำลังกายในรอบล้านปีนะคะจริงๆไม่ไม่ขนาดนั้นเวอร์ <laughs> ก่อนหน้านี้พี่ว่าแบบไม่ได้ออกแบบประเภทเนี้ยแบบพวก HIIT พวก weight หนักๆมานานจะเล่นแบบพวกโยคะยืดเพราะว่าก่อนหน้านี้เอ่อทำงานแล้วแบบปวดหลังแล้วมีผ่าหน้าอกด้วยใช่ไหมก็เลยส่วนใหญ่เน้นเป็น rehab นะคะแบบว่าเออไปซื้ออุปกรณ์กายภาพมาเป็นเพื่อนคู่ใจอยู่สักประมาณ สองสาม เดือนแต่ว่าตอนนี้เริ่มเล่น weight แบบหนักได้แล้วอะก็เลยกลับมาลองเล่น HIIT ดูเหนื่อยดีนะ <laughs> ไม่ได้ทำนานโอ้ยเหนื่อยมากแต่ว่าก็ยังดีที่ยังมีแรงอยู่ยังมีใจสู้อยู่ยังชอบอยู่นะ
Good morning ง่วงมาก เมื่อวานแบบออกกำลังกายตอนกลางคืนเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแต่ว่าตื่นมากนอนไม่หลับเลยนะคะ ก็เลยหลับไปประมาณตอนตีสองตอนนี้คือประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วเราจะกินข้าวเช้าชอบมากก็เลยไปซื้อมาอีกนะคะซีเรียลเดี๋ยวจะกินอันนี้กับนมโปรตีน เพราะว่าเมื่อวานเล่นไปแล้วแบบมันไม่ได้ปวดตัวขนาดนั้นแต่ว่าก็นิดนึงอ่ะก็เลยเดี๋ยวจะกินโปรตีนซะหน่อยจะได้ซ่อมร่าง อืม อืม วันนี้น่าจะต้องปั่นงานเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องซักผ้าด้วย ไม่ได้ทำงานบ้านมาสามสี่วันแล้วห้องเละมาก เดี๋ยวต้องเก็บห้องด้วย อืม อันยองทุกคน เออพิมวาแพ้ฝุ่นหนักมากนะคะ ตอนนั้นก็คือบอกลาทุกคนด้วยการกินข้าวเดี๋ยวไปทำงานเย่ แล้วก็แบบทำงานไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็นอนตุยเย่นะคะ เป็นแบบเป็นมนุษย์แพ้ฝุ่นน้ำมูกไหลตลอดเวลานะ ฝุ่นเยอะมากอะช่วงเนี้ย เออเดี๋ยวพิมวาจะกินข้าวเย็นไปเลยแล้วกันข้าวเที่ยง slash ข้าวเย็น เพราะว่าดิฉันน็อกสิ่งนี้พิมวาสั่งมาจากร้านอาหารแบบ healthy นะคะ เป็นข้าวแกงกะหรี่ แล้วก็ออมเล็ตข้าวกล้องแล้วก็มีผลไม้นิดหน่อย จริงๆทุกคนเห็นอาจจะรู้สึกว่าวันนี้กินน้อยแต่พิมวาแบบเมาน้ำมูกเล็กน้อยนะคะ ก็เลย <laughs> มันเวียนหัวมันไม่ค่อยหิว มันไม่ค่อยอยากกิน มันแบบมันเหมือนมีแต่น้ำมูกอะแล้วก็เอิ่มเมื่อเช้ากินโปรตีนมาค่อนข้างเยอะคิดว่าอันนี้ก็แบบน่าจะโอเค รู้สึกว่าแคลวันนี้ไม่ได้ต่ำขนาดนั้นอะ อืม อืมอร่อยอะ vlog นี้อยากมาถ่ายให้ดูว่าพิมวากินแบบยังไงบ้างอะเพราะว่าจริงๆช่วงนี้ก็คือปรับมาให้มันค่อนข้างที่จะ balance มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าพอกินแบบไม่ค่อยเครียด แล้วก็ไม่เคร่งนะคะใช้ชีวิตแบบไม่เครียด <laughs> goal ปีนี้คือไม่เครียด แล้วรู้สึกตัวบวมน้อยลงกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็แบบพอไม่ได้มานั่งกดดันตัวเองเรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามีพื้นที่ในสมองไปคิดเรื่องอื่น <laughs> เยอะมากขึ้นนะคะ แล้วก็แบบมีแรงใช้ชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยอืมแต่ก็พยายามให้มัน healthy อยู่แหละเพราะว่าก็ยังอยากสุขภาพดีอยู่ แล้วก็อยากที่จะแบบมีแรงในชีวิตประจำวันแบบไปใช้ชีวิตอะนะเพราะว่าขอไปกินข้าวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบไลฟ์สไตล์ประมาณนี้เดี๋ยวจะมาอัดให้ดูอีกนะ เออปีที่แล้วรู้สึกว่าอาจจะมีแบบคอมเมนต์ว่าอุ้ยดูช่องพี่ตลอดแต่ไม่เคยทำตามเลย อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นทางสายกลางมากขึ้น แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะ relate ได้ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้นะ ก่อนจากไปดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน นอกจากกิน healthy แล้วก็คือเธอดูเสียงสิคือแบบฝุ่นเยอะมากนะคะ ช่วงนี้แบบทุกคนออกไปข้างนอกแบบใส่หน้ากากมีเครื่องฟอกอากาศอยู่ที่บ้านอะไรอย่างงี้ก็ได้ ดูแลสุขภาพนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ vlog หน้า bye.